ส่วนเรื่องของสภาพอากาศนะครับในช่วงปลายเดือนแบบนี้ยังคงมีฝนตกกระจายอยู่ทั่วประเทศนะครับโดยเฉพาะภาคเหนือและภาคอีสานจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากได้นะครับส่วนพื้นที่ไหนบ้างที่จะมีความเสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากไปตรวจสอบได้กับสถานีอากาศ NBT ครับ
สวัสดีครับ ช่วงปลายเดือนยังมีฝนตกทั่วทุกภาค ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนจะเจอฝนตกหนักมากได้ และฝนที่ตกเพิ่มขึ้นแบบนี้ หลายพื้นที่ก็เสี่ยงเจอน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ เตรียมรับมือกันไว้ด้วยนะครับ สภาพอากาศช่วงปลายเดือนนี้นะครับ แนวโน้มของฝนมีเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 4 สิงหาคม ต้องติดตามการพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิด บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตอนบนจะมีโอกาสเจอฝนตกหนักถึงหนักมากได้ เพราะมีร่องมรสุมพาดผ่าน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้น ฝั่งรับมรสุมที่ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งอันดามันก็จะมีฝนตกหนักบางแห่งได้ด้วยครับ ฝนตกหนักหลายพื้นที่แบบนี้สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติได้ออกประกาศเตือนน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก ช่วงวันที่ 24 ถึง 31 กรกฎาคมใน 34 จังหวัดนะครับ ภาคเหนือพื้นที่เสี่ยงได้แก่จังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ตาก สุโขทัย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือพื้นที่เสี่ยงคือที่จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม และอุบลราชธานี ภาคตะวันออกเสี่ยงน้ำท่วมที่นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคตะวันตกต้องระวังคือที่กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ ส่วนภาคใต้เสี่ยงสุดคือฝั่งอันดามันครับ คือที่จังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต ตรัง แล้วก็สตูล ทีนี้ไปตรวจสอบสภาพอากาศรายภาคกันบ้างครับ
ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งที่แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน ลำพูน ลำปาง ตาก อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ที่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี ลพบุรี สระบุรี และพระนครศรีอยุธยา ส่วนกรุงเทพและปริมณฑลมีฝน 80% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง คุณภาพอากาศอยู่ในเกณฑ์ดีมากต่อเนื่องครับ ทางด้านภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนอง 80% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ที่นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ลงใต้มาฝั่งอ่าวไทยครับ เจอฝนได้ 60% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ ตั้งแต่จังหวัดระนองขึ้นมาทะเลคลื่นสูง 2 เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดพังงาลงไปทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรครับ
ฝนตกแดดออกมีหมอกบอกได้ทุกเวลา วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ